ทางท่านสสนะครับ พิพัฒน์ นาสวัสดิ์ ในฐานะที่ท่านเป็นประธานกรรมการที่ปรึกษา เอา ครูบาคือสิมานำนะครับ ครับ ครับ ด้วยความเมตตา นะครับ เพื่อ
ครับ มื้อนี้เรียนเชิญกินอาหาร รับประทานอาหารนำกันเด้อพี่น้อง มื้อนี้เป็นงานผ้าป่าครับ งานผ้าป่าเพื่อการศึกษาของโรงเรียนบ้านดงเค็งดอนหันครับ
ขอบคุณครับ ที่มาเยี่ยมกัน
เป็นปีใหม่พี่น้อง ปีใหม่วันที่ 30 เดือนธันวาคม ปี พ.ศ. 2567 พี่น้อง ก็สิบ่ได้เข้าไปเจาะจงรายละเอียดเท่าใดเนาะ ก็สิถ่ายภาพให้พี่น้องเบิ่งบริเวณรอบๆ แหน่จักหน่อยหนึ่งครับ
ก็ของที่เป็นครับ ถือว่าเป็นทางการ
เดี๋ยวพาพี่น้องย่างชมบริเวณโรงเรียนแหน่จักหน่อยหนึ่ง สมัยตะกี้นี่ ถ้าเป็นเด็กน้อยก็ ผมก็เรียนหนังสืออยู่นี่แหละครับ เรียนหนังสืออยู่โรงเรียนบ้านหนองเค็งครับ บ้านหนองเค็งดอนหัน เป็นเด็กน้อยนี่ แท็งก์น้ำนี่ก็ยังอยู่คือเก่าครับ นี่ แท็งก์น้ำสามแท็งก์นี่ <coughs> ก็ยังอยู่คือเก่า ห้องน้ำห้องท่าก็ ห้องนี้ก็ยังอยู่ครับ สมัยตะกี้บ่อนนี้เป็นไอ้สวนมันครับ สวนมันสวนปอ สภาพยังเดิมๆ ครับ สภาพเดิมๆ ประมาณ 30-40 ปีขึ้นมาแล้วครับ โอ้ย เบิ่งอาคารพี่น้อง เบิ่งอาคาร <laughs> มื้อนี้พาพี่น้องย่างรอบๆ บริเวณ เบิ่งสภาพอาคารครับ ฝาก็ทะลุไปแล้ว เรียบร้อยพังแล้วครับ ตามอายุ
เอามาเด้อ เอามาเด้อ หลวงพ่อใหญ่ ลูกหลานเพิ่งพาอาศัยเด้อ อย่าให้หลวงพ่อใหญ่ฟังคุณเด้อ บ้านดอนหันเด้อ ทำไม ศิษย์เก่าอย่าอายบ่ได้ทำไม ฮะ เว้ย อย่าว่าแม่ห้องน้ำอยู่แม่ผู้ใหญ่เถอะ เรามีเวลาอีก 5 นาทีก่อนที่จะเข้าสู่
เดี๋ยวพาพี่น้องย่างสำรวจบริเวณ
แม่ใหญ่เพิ่นว่าให้แห่จักหน่อยแหน่
โรงเรียนแหน่จักหน่อยหนึ่ง
ถ้าแห่เวียนขวา เอาไปเนาะ ออกไปหน้าโรงเรียน ออกเข้ามานี่มาตั้ง ขณะนี้พระเดชพระคุณ
สมัยตะกี้นี่ บริเวณนี้มันเป็นห้องเรียนครับ ชั้น ป.
นะครับ มาแล้ว
ชั้น ป.4 ป.5 ครับ
เอาเตรียมเข้าไป
ชั้น ป.4 ป.5 ชั้น ป.6 สิอยู่ข้างบน
เอามาเตรียมมาเนี่ย เอาขออนุญาตเรียนเชิญพี่น้องเฮาแห่ต้นดอกเงินเฮา แห่ต้น
โอ้โห เพิ่นแห่ต้นดอกเงินแล้ว แห่ต้นดอกเงินแล้ว เอาอีหล่า บ่ไปแห่ต้นดอกเงินบ่ลูกหล่า บ่ไปแห่ต้นดอกเงินนำเพิ่นบ่
บ่ไปจ้ะ
บ่ เรียนอยู่ชั้นใดแล้ว
ป.6 จ้ะ
ป.6 ใส่ห้องชั้น ป.6 นี่บ่
แม่นค่ะ
อ๋อ มันมี ป.6 ก 6 ข บ่ หรือ 6 ธรรมดา
หรือ 6 ธรรมดา
อ๋อ สมัยตะกี้มันมี ป.6 ก 6 ข นี่ครับ สภาพโรงเรียนเฮา ชั้น ป.6 เฮามีหลายคนปานใด 14 คน มีอยู่สามหมู่บ้านแน่นอนบ่ บ้านหนองใหญ่
บ้านดงเค็งกับบ้านดอนหันจ้ะ
อ๋อ ดงเค็งดอนหัน โอเคครับ
เอามื้อนี้มาร่วมทำบุญศิษย์เก่านำกัน เอาคุณพ่อพนมศักดิ์ ศรีสุจารย์ เอาพร้อมลูกชายพร้อม โอ้ยนะ
โอ้ พี่น้อง สมัยตะกี้นี่คิดพ้อย้อนหลังเลยครับเนี่ย สมัยเป็นเด็กน้อยอะ แล่นเล่นนำแถวนี้แหละพี่น้อง โอ้ อาคาร
ตีออกมาเลย เอาดนตรีม่วนๆ ครับ
มื้อนี้ก็ได้มาเฮ็ดผ้าป่าครับ เฮ็ดผ้าป่า เฮ็ดผ้าป่ามาโรงเรียนเฮาครับ ก็เลยนะครับ ต้นดอกเงินมาแล้วอีกต้นหนึ่งครับ
ว่าแม่นงูเหลือมกิน
ต้นดอกเงินเพิ่นมาแล้ว เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งว่าต้นแห่ ต้นดอกเงินเพิ่นสิแห่ไปจั่งใดของเพิ่น
พี่น้องทุกท่านเชิญครับ เอาร่วมรุ่น 11 12 ทั้งใหม่และเก่า ฮอดรุ่น 13 เอาเชิญครับ ยาวนำกันมาเนี่ย
ตัวนี้เขตบริเวณโรงเรียนบ้านดงเค็งนะพี่น้อง โรงเรียนบ้านดงเค็งดอนหันเฮาครับ
เชิญครับ คุณพี่จินตนา
สำหรับศิษย์เก่าที่ยังบ่ทันได้เคยมา ออกจากโรงเรียนไปโดนแล้วก็เบิ่งวิดีโอนี้ก็ได้ครับ
ความสมัครสมานสามัคคี มาแม่ใหญ่มา ใหญ่ไล่มาข้างหน้า ใหญ่ไล่ยังบ่แห่นำลูกนำหลานบ่ เอานั่งก่อนก็ได้ แม่ใหญ่มา เอาใหญ่สอนมา เอาเชิญครับ เชิญครับ เตรียมไว้ เดี๋ยวสิได้
เดี๋ยววิดีโอต่อไปเดี๋ยวสิพาพี่น้องแห่ต้นดอกเงินครับ
เอา แม่ผู้ใหญ่หนูเทียน เอา